สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องตุ้ยพาเลาะอีกครั้งครับผมไปวันนี้เราจะจะไปเดินดู แปลงปลูกกระเทียมครับที่ผมตัดหญ้าวันนั้นครับว่า แม่แม่บอกว่า อาเขามาไถให้เรียบร้อยครับก็เตรียมตัวปลูกกระเทียมครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูครับ สวัสดีเช้าทุกคนเลยครับ ไปท่านผู้ชม ว้าว ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ก็ได้ไถ ไถไร่ให้แล้วครับ ไถเมื่อวานครับแม่บอกกับไถเมื่อวานครับ ครับแม่ก็ได้จะปลูกกระดุงปลูกกระเทียมครับ ครับแม่ก็ได้ทำการตอกหลัก ให้หมดแล้วครับ ตอกหลักพวกอะไรครับกลัวพวกไก่พวกอะไรครับจะมาเขี่ยแล้วครับ แม่ได้ตอกหลัก ต้นกระถินไว้ครับ ครับ หลักเสาเอาไว้ อ้อมผ้าเขียวผ้าอะไรครับกันไก่มาครับ ก็ไถพื้นที่ที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ครับ ก็มาไถเพิ่งมาไถเมื่อวานนี้ครับ วันนี้แม่จะปลูกกระเทียมปลูกอะไร ครับ เอาไว้กินเอาไว้ ขายเอาไว้อะไรครับนี่ จะมาจะเอาไว้กินมากกว่าครับ แต่ตอนเย็นมาก็มาช่วยแม่ ตอกตอกไม้ครับ กว้างอยู่ครับนี่ได้ ทำแปลงนี่ได้ประมาณโอ้ อีกทีก็หกเจ็ดแปลงกับสิบกว่าแปลงครับแปลงกระเทียม วันนี้เราก็มาตรวจดูครับ นำมาถ่าย นี่นะ ได้ได้อีกเยอะเลย ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ครับผมก็มาทำคลิปหลากหลายสไตล์ครับหลายรูปแบบครับ มันก็สนุกดีครับถ้าทำคลิปเกี่ยวกับตกตกปลามันก็ ตกปลาอย่างเดียวครับบางทีก็มันไม่มีผลงานครับเลยก็ไม่อยากเอาลงครับ ทำคลิปแบบนี้ ดีกว่า มันจะได้ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวก็แม่ก็อ้อมครับ อ้อมยาวเลย อ้อมยาวเลยครับ กันพวกไก่พวกอะไรมันมาเล่นมากิน ครับ เห็นไหมล่ะก็ไถไร่เสร็จก่อน ก็อยู่ตรงริมทาง ทาง ผมรู้ว่าโอ้มันไม่ใช่น้อยครับเนี่ยกว้างคือกันครับ ปลูกบ้านได้นู่นแล้ว เป็นหลังนะครับเนี่ย โอ้เสียงไก่ป่า เสียงไก่ป่ากระเติกกระเติก สบายนะมึงเนี่ยเฮ้ย come on สบายเลยสบายเลยลูกเออไม่ต้องหยอกพ่อหรอก สบายเลย ดูบรรยากาศครับครึ้มเลยแต่เช้าเลย ตื่นมาหกโมงก็ยังมืดอยู่เลยครับ โอเคครับก็ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับเหลือแค่ทำแปลงผักแปลงอะไร ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตช่วงเย็นใหม่ครับ ท่านผู้ชม ครับ วันนี้เราก็ ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวก็มาดูแค่ แปลงกระเทียมว่าเขาไถหรือยังสรุปว่าเขาไถที่เรียบร้อยครับอันนี้ก็ต้นมะละกอต้นนี้นา ครับ เป็นที่ว่าไถเสร็จที่เรียบร้อย เหลือแค่ทำแปลงเฉยๆครับทำแปลงกระเทียม แล้วก็อ้อมรั้วอ้อมอะไรครับก็โอเคเลย ครับก็เสร็จสมบูรณ์ ก่อนโอ้ยหญ้านี่รกผมแบกเครื่อง ตัดหญ้าก็มาตัดครับเลย โอเคดีกว่าเก่า ครับก็หน้าหนาวด้วย หน้าหนาวปลูกกระเทียมทำอะไรก็ ไม่ค่อยร้อนครับ ดี ดีกว่าพวก หน้าแล้งครับ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยโอ้โหอากาศนี่ร้อนมากเลย ครับวันนี้ครับผมขอแค่ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ตุ้ยพาเลาะ Channel ครับคลิปหน้าครับฝากเป็นกำลังใจหน่อยครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับผม เดี๋ยว ครับ ครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะ มาอัปเดตใหม่ครับผมก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวยงามมาก